ครับผมมื้อนี้ก็พาขุนศึกออกกาดแดดยามเช้าครับ ฟิตความคึกจักหน่อยครับ ฟิตร่างกายฤดูกาลที่สิมาฮอดครับ ข้าวกำลังเริ่มเหลืองเนาะครับ นะ เอานกต่อออก เช็กสภาพครับ อ่า ฝั่งขวามือเป็นนกสามกุกแกมนะครับ อ่า คันออกป่าโดนโดนก็มีสามครับ ส่วนมากก็สองยั้งนะครับ ตัวฝั่งขวามือ ส่วนตัวฝั่งซ้ายนี่เป็นนกกุกหนึ่งครับ นกกุกหนึ่งเสียงกลาง บ่ค่อยมีเวลาได้บายครับ ส่วนมากเฮ็ดแต่งานครับ ถ้าออกมาฟิตร่างกาย ห่าได้ออกต่อนำเพิ่นครับ ช่วงข้าวเหลืองเหลือง นกป่าก็บ่ทันหาวครับช่วงนี้ รอข้าวเหลืองข้าวสุกแหน่จักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมเอาลงมาจนให้เบิ่งครับ ทีละตัว อ่า ตัวกรงอยู่กลางเนาะครับ เป็นนกกุกหนึ่งครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ อ่า ตัวนั้นคู่คู่หนาครับ นกคู่หนา นี่ครับ สองฝั่งนี่นะครับ ตัวกลาง ตัวกลางกับตัว ตัวซ้ายนะครับ เล่นกระโจมได้ครับตัวนี้ เล่นได้เทิงเพนียดเทิงกระโจม ตัวฝั่งขวานี่บ่ทันได้หัดครับกระโจม